ย่อยอัพอะ
เออแต่ก็ต้องเก็บอะ
เศษย่อยอัพอีกก็โหแพงอยู่
150อันโหท้อ
ใช่ เดี๋ยวต้องขยัน ย่อยอัพ
เฮ้ยเกมปิง อย่านะ อย่านะเกมหมา
แมตช์นี้ลูกซองไม่ค่อยมีประโยชน์ครับไม่เคยได้แบบลูกซองใกล้ๆเท่าไหร่ถ้าแบบไม่ไปนัวกันจุดเกิดส่วนมากวัดระยะไกลตรงช่วงนี้
มี เดี๋ยวเราวิ่งอ้อมไป
เดี๋ยวผมขอแยกเข้าไป
อ้อมตรงกลางอ้อมตรงซ้าย
เล่นแยกก็ได้ครับเราบรรจบตรงนั้นแน่ๆตรงนั้นน่ะตรงนั้นเจอตีแน่ๆคุณ
ใช่คุณโกแยกไปทางไหน เออได้ได้ ใช่ใช่
เจอครับ
เดี๋ยวผมอ้อมไปทางนี้แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงปักหมุด
นี่อย่าเพิ่งเข้าตรงปักหมุดเอ้ยอย่าเพิ่งเข้าปักหมุดนะครับใครยิงเคลียร์เก็บกล่อง เจอแน่ๆ
รู้สึกมันจะ2 นาทีมั้ง2 นาทีแหละ มีเวลาให้2 นาทีบอสเกิด ดีดบัฟก่อน
สัปดาห์ที่แล้วผมน่าจะขี้เกียจอะไรสักอย่างไม่ได้ไปเล่นแต่สัปดาห์ก่อนหน้าอีกครั้งหนึ่งผมเล่น
สัปดาห์ก่อนเซอร์ออฟพามาไม่ยอมเปิดไมค์นำทีม
ปกติไม่ได้เข้า Discord เราไม่เปิดไมค์นี่แบบ ผมแบบมันสื่อสารยากนะ
เออ เฮ้ย ไม่
มันสื่อสารยากนะ
แต่ไม่ใช่สัปดาห์ก่อนผมทำงานใช่มันก็สื่อสารยากจริงๆอันนี้มันต้องสื่อสารกันนะกิจเนี่ย
ผมไปดูคลิปย้อนหลังตอนนี้ลีดผมกับคุณพีแล้วก็ลีดแล้วผมโคตรลำบากเลยหมอคนเดียว
<laughs> ไม่รู้จะฮิวใครดีทีนี้
ไม่ต้องเล่นต้องอารินมีอะไรนะชิปตายเกิดได้รอบหนึ่งอ่ะมันก็คือเลือดบนหลอดปุ๊บเกาะมันเด้งแล้วเลือดเพิ่มมา 5% เล่นยังแบบวัดได้อยู่ ก็ต้องเล่นเกาะกลุ่มกันไงครับเล่นเกาะกลุ่มอย่าเพิ่งไปไกลกันเยอะแม้ผมหิวไม่ทั่วถึงไง ไม่แย่ครับผมไป ตัดต่อไปดูย้อนหลังได้คอนเทนต์ดีอยู่ไม่ได้แย่ แต่ก็ตัดแค่บางช็อตที่แบบมันไฮไลท์มันสำคัญไฮไลท์ จุดสำคัญจริงๆ
เสียงผมนี่เอาเสียงเป็ดใส่เข้าไปได้ไหม โก
ไม่
ผมไปฟังทีไรได้ยินแต่เสียงตัวเองอ่ะในคลิปอ่ะ
นี่คิดว่า ไม่มีเสียงผมอยู่นะเอ้า ไม่จริงๆเสียงผมดังกว่าเสียงคนอื่นนะผมปรับน่าจะปรับแค่ 10% มั้งเนี่ยที่
เออ
แล้วช็อตที่แบบ
เจอใครนอก
เจอแก๊งคุณยาหอมอะตอนนั้นคุณวีผมว่าดูย้อนหลังคุณวีไม่น่าจะชุบแค่จุกเฉยๆอะผมน่าจะโลกไปเองว่าเอ้ยคุณวีอย่าเพิ่งชุบอันนั้นอะผมดูหลายรอบแล้วคุณวีไม่น่าจะชุบหรอกสถานการณ์นั้นมันนัวอยู่
เออ นัวจริงตัดสินใจไม่ทัน
ไม่ต้องยิงต้องยิงอยู่แล้ว
แล้วไม่ให้แก้ตัวด้วยนะ เออ
ไม่ไปชิดขนาดนั้นครับหน้าคุณวีสามคนอะจะได้แก้ยังไง
<laughs>
ไม่ได้ไม่ได้แล้วลินอะไปอ้อมแล้วอีกเพื่อนอีกคนอะยิงช้าเพื่อนเล่นนั้นอะยิงช้าด้านหลังอะน่าจะยิงไม่โดนด้วยซ้ำผมว่า
ไม่มาให้เราแก้ตัว เฮ้ยไลโน่โอเค
ไลโน่ จากเนวาน่าเขาไปจาก
โหยิงแรงนะเนี่ย
พลังเขาค่อนข้างเท่าผมนะ ถ้าพูดถึงแล้วลินน่าจะยิงเขาแรงอ่ะ
ใกล้เคียง
เขาไม่ได้หนาพลังเขาไม่ได้ตึงนะไลโน่ แต่ฝีมือเขาได้
ผมตัดกลาง
ผมฝากเก็บ
นาทีหนึ่งพอดี ไปคุณโกย้อนทางนู้นเลย
เดี๋ยว ผมตามลินก่อนนะคุณวีฝากซอมบี้แถวหน้าผมด้วย ตรงนี้มีเปล่า
ได้ครับ
ไม่มีเคลียร์โอเคครับ
ไม่มี
ลินน่าจะเจอคนแล้ว
เดี๋ยววิ่งไปหาอาร์ตเดี๋ยววิ่งไปหาอาร์ต เจอคนเหรอ
Some zombie bosses have appeared.
ไม่ ลินยิงเลย
Defeat them to get a large number of black boxes. Hurry up and head to their position.
ยิงล่างไหม
เฮ้ยมีคนอยู่มันวิ่งไปหาคนเดี๋ยวไปปาดก่อน ฝากคิวผมทีนะ
คุณเอาคุณน้ำตา
ผมยิงบอสตายแล้วอาร์ตฝากเก็บหน่อย
ไปเก็บเลยครับไปเก็บเลยรีบเก็บเลย
แบ่งแบ่งกันแบ่งแบ่งกันเก็บ จะได้เผื่อล้ม
อ๋อคือแต้มมันอ๋อมันแบ่งกันเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่เวลาเราล้มมันจะได้ไม่แตกไม่แตกเยอะไง
เอางั้นผม เราที่หนึ่ง แสดงว่าครั้งนี้เราน่าจะเจอไม่ตึง หรือเปล่าไม่รู้
อาจจะไม่ตึงครับ
นำเลย
10 นาที
งั้นเรา
งั้นเดี๋ยวเราอยู่แถวนี้แหละ
อยู่แถวเมืองก็ได้ครับอยู่แถวเมืองเลย
อยู่แถวนี้แหละ ใช่
หรือจะไป
แล้วเดี๋ยวเราก็รอ เขาดันมา
หรือเราจะโลภไปเอาอีกจุดหนึ่ง
อีก9 นาที ให้เขาตีกันไป ถ้าไม่มีคนมาเกิดบนนะ ก็ชิลเลยแหละอันเนี้ย
ถ้าดูตาม map ฝั่งขวาหน้าผมไม่ขวา map ไม่เจอครับไม่เจอคน ส่วนทาง
ต้องรอดูเพราะว่าที่สองกับที่สามยังแต้ม400อยู่
เขาไม่เอาบอสเลย
เหมือนแย่งบอสกันแล้ว ตาย
อ๋อเขาแย่งโอเคครับเขาเพิ่งเอาบอสแล้วก็แย่งกันครับ
น่าจะเอาแล้วตายปะ ใช่ นี่ไง ยิงบอสแล้วก็แย่งกันดีเราไม่เจอใคร อีก9 นาทีก็เกิดละ อีก1 นาทีแสดงว่า8 นาทีเกิด อ๋อมันเกิดตอน11กับ8โอเค
น่าจะ น่าจะทุกๆ2 นาทีมั้งครับเลขคู่อะคุณบีผมก็ลืม
10 11ใช่ทุก2 นาที เพราะเมื่อกี้เกิด11ใช่ไหมแล้วก็8
อ่า
เอ้ย3ปะ11แล้วก็เหลือ8น่าจะ3ดิ
อ่าครับอ่า เดี๋ยว
เห็นขาวๆนึกว่าใครส่อง SVD มา
<laughs> ส่องไปก่อนเลยก็ได้คุณวีถ้าไม่แน่ใจอ่ะส่องไปเลย <laughs> ใช่เพื่อนหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ก็โป้งไปเลยครับ
เปิด auto ก่อน ต้องเปิด auto ไว้ก่อน นะที่สองดันแต้มมาแล้วเราจะได้ไม่ต้องขึ้นที่หนึ่ง
เออติดหนึ่งในสามก็ คุ้มแล้วครับ <laughs> ผมไม่ต้องการอะไรมากแค่ติดหนึ่งในสาม
เราทำทรงไหมพอที่หนึ่งแล้วแบบขับรถไล่ล่าอะไรอย่างเงี้ย
Wave of zombie bots here.
<laughs> ไปเจอ เขา ไปเจอตอของแท้นี่ไม่ได้นะแตกนะครับ
ทำทรงทำ
ผมเคยเล่นแบบนั้นนะมันอันตรายครับมันเสี่ยงเกิน
เดี๋ยวแบ่งกันเก็บแบ่งกันเก็บ
ถ้าแบบอยากเดินเข้ารอบ ก็เดี๋ยวผมไปเก็บผีเองรีดินเดี๋ยวเราเก็บเองอันเนี้ย
ซ้ายกับขวาไม่มีคนเอาเลย
เราจะโล่ไปเอาอยู่ไหมครับ เอาขวา
เออไม่ไม่ครับไม่ไม่แสดงว่าขวาตรงนี้มีคน
อ๋อโอเค
ขวาล่างมีคนขวาล่างโอเค ซ้ายล่างไม่มีเดี๋ยวเราค่อยๆวิ่งไปดูก็ได้ เราอีกรอบหนึ่งก็พอแล้วบอสอ่ะ
เดี๋ยวเล่นอยู่แถวนี้ก็ได้คุณบีดันดูก็พอ
ใช่ใช่ยิงยิงผีแถวนี้ก็พอละ ชิลละ หึข้างหน้าใครยิงผี หน่วยสนธยา แล้วก็หน่วยสนธยาก็โดนฟาดเข้าไปให้
แสดงว่าเรากดช้ากดช้าปุ๊บแล้วเราเจอไม่ค่อยตึงครับตึงๆเขากดไปก่อนหน้านี้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เป็นไปได้ไม่ได้ เฮ้ยมีระเบิดตรงเยลิน
ให้เขาวิ่งมาชาร์จก่อนอย่าให้เขาวิ่งมาชาร์จ โอ้ย ผมระวังหลังให้อยู่ ยิงนัวกันจัดน่าจะตี้อื่นครับที่ไม่ใช่ที่หนึ่งกับที่สองเราแต่ถ้าไม่ใช่ที่สองที่ยิงนัวอยู่
ไม่เห็นนะ
ต่อไปล้าสุดท้าย4
ไปก่อนเราต้อง
นาทีครับโอเคสักทุกๆ3 นาที นี่รอบท้ายแล้วครับ ตอนบท5นาทีนี้ก็เป็นนาทีที่4
ชิวจัดเลย
เขาก็คงไม่แน่ใจว่าด้านบนนี้คือใครเขาก็คงกลัวเหมือนกัน
เป็นไปได้เขาอาจจะดูแบบเฮ้ยเห็นบอสเคลียร์ไวจังวะ
<laughs>
ไม่มาดีกว่า มันเป็นแผนนะ เหมือนอาร์ตจะค้างไปแล้วป่ะยืนนิ่งเลย
เอาสรุปคุณน้ำตาลหรือคุณอาเนี่ย
น้ำตาลกับคุณอาร์ตคนเดียวกัน
เอา
แต่ไม่ใช่เดย์นะถ้าเดย์ก็อาร์ตมีอาร์ตสองคนนะ
The last wave of zombie bosses has appeared. Defeat them to get black boxes.
ใครเข้ามาอีกเนี่ย
เอาคุณโกเก็บเลย เดี๋ยวอีกกี่นาทีนะมันเปิด map อีก2 นาทีมั้ง
ก็อันนี้หมดบอลแล้วครับ ก็รอเวลาหมดแค่นั้นครับ น่าจะคนเปลี่ยนชื่อลิน อันนี้ไม่ควรเลย ลาลีนี่
ลาลิ
ไม่ควรจริง น่าจะเปลี่ยนชื่อเข้าแคมป์
เดี๋ยวรออาร์ตเดินมาก่อน เราจะเอาที่หนึ่งหรือเราจะเอาที่สอง
ที่ไหนก็ได้ครับ ที่ไหน
ถามก่อน
เอาแค่นี้ก็ได้ครับที่หนึ่งก็ได้
โอเคถ้างั้น เดี๋ยว เราวิ่งเล่นแล้วก็รอให้ที่หนึ่งมันขึ้นไอ้ที่สองมันขึ้นเป็นที่หนึ่งก่อนแล้วเราค่อยดันตอนนาทีสุดท้ายนะ เฮ้ยมีกระสุนโผล่มาจากไหน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เมื่อกี้โดนหรือเปล่าโดนแต่
อ๋อไม่ใช่ นี่ไงมาแล้วเนี่ยคุณ โก้เนี่ยข้างหน้าเราข้างหน้าผมเนี่ย
โอเค
รถขับไปแล้ว
Your protection <laughs> was ทำไมคุณวีไม่โบกอะแบบ เฮ้ย ตึงหรือเปล่าหนุ่มลงหน่อยดิ
ตั้งด่านเลยนี่
เดี๋ยวเขาแบบอันนี้เขาอยู่ไหนอะที่
เขาแซงแล้วเขาแซงแล้วโอเคเขาไปเอาบอสแล้วเขาแซงแล้วเราดันอยู่ตรงนี้ น่าจะมีตี้เกิดขวา
นี่ตามคุณวีไปคุณวีไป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  ไป
ซอมบี้ลีเอาตรงนี้
ผมอยากรู้ว่าตอนเข้ารอบนี้ยิงบอสมันไม่ได้ต่างอะไรกันใช่ไหมครับ
เอ๊ะมันเป็นแผนที่ดีจัง
เราก็เน้นคนเลยก็ได้นะ
เราเน้นบอสอย่างเดียวเอา damage สูงสุดนะ ฟาดเอา damage อย่างเดียว ยิงคนก็ปล่อยยิงไป
โอเคครับ
ได้นะเราเก็บมอนไปเรื่อยๆนี่เราก็แซงที่หนึ่งได้นะเนี่ย ที่หนึ่งกับที่สองรู้สึกจะได้กล่องสองใบมั้งนะรอบแรก
โห
แล้วก็ยิงบอสได้อีกสองใบก็จะเป็นสี่ใบ ทั้งหมด สี่หรือหกนี่แหละเฮ้ย ใครยิงรถ อย่านะหล่อนไปหมดแล้วเนี่ย
ให้คุณวีดูวิธีกระสุนดีๆ
หูฟังยิ่งดีจัดเลย
ดูวิ แต่กระโตกกระถ่ายไม่ได้นะครับ จากคนเกิดที่ด้านบนอ่ะป่านะ
ไม่มีอ่ะ เพราะถ้าตีนั้นตายมันน่าจะไปตีอยู่ทางซ้ายแล้วอ่ะนั่นอ่ะมันตีซ้ายอยู่นะ ปล่อยมันตีไปทั้งนั้นอะเราที่สองก็ได้ชิว
เขาตีคนอื่นอยู่น่าจะตีถึงอยากรู้เหมือนกัน
ใช่ นอกจากคนมาเกิดบนนะรอตบเลย
ผมไม่แน่ใจว่านับ cross platform ป่ะเนี่ยแต่ก็น่าจะมีมือถือบางในทีมนะครับเพราะว่าส่วนมากพี่จีเขาก็พามือถือมา
อาร์ตหลุดอ่ะ ผมว่าเราต้องย้อนกลับไปเฝ้าอาร์ต
โอเค
นาทีหนึ่ง โอ้แต่ที่สามมัน900เองชิวเราอ่ะ
เว้ยคุณนัท เข้าเกาะที่จะไหวไหมเนี่ยเกาะคือแบบมากกว่า48คนนะผมบอกเลย คือว่าผมก็แทบแย่ตอนมาอัดคลิปอะ
เฮ้ยเราชิวแล้ว เราเจอใครไม่รู้เดี๋ยวรอลุ้นดูชื่อเลย
หมายถึงไอ้เนี่ยครับ
ซุ่มดีกว่า เมื่อวานนี้สามแคมป์ปะหรือว่าสี่แคมป์
เกือบสี่ครับอาริสน้อยเขามาน้อยครับแต่ก็มาเล่นอยู่ครับแบบแก๊ง
โอ้ แสดงว่าวันนี้น่าจะมาเยอะ
โกบอลแก๊ง คนบอสบี้เอมมี่อะไรแกนนำเขา
นะเขาแว้นแล้วที่หนึ่งเขาแว้นแล้ว
แหวนจัด ไม่ใช่อ๋อเขาซ้อนกัน
ใช่ใช่ใช่เขาแว้นมาเกิดมาวิ่งไปข้างล่างไล่ยิงอยู่นั่นนะ หน่วย UndawnTH นะ
ขอดูสิใครกัน
ใช่ดูซิที่หนึ่งคือใคร ปรากฏว่า คุณกัน
ใช่เหรอ พี่เหรอ
ผมเจอบ่อยมากเลย เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ดีนะเราไม่ไปรักแคมป์ว่า
ผมไม่เคย อ๋อโอเค อ๋อไอ้ดงดำดอยเอนี่โอ้โหตัวจริงเลย
โดนฟาดเลยเนี่ย เอ้ยดีหน่อยที่สามนี่แคมป์เดียวกับเราเนี่ย
คาวเซนเขาไม่ค่อยเติมไฟแต่เขาอัพตัวแบบโคตรโคตรน่ากลัวเลยนะ
ตึงจัด
อ้าว ข้างล่างเราเอ้า
MVP โดนตบ <laughs> ที่สามแคมป์เดียวกันกับเรา
ไม่ที่ถาม แก๊งไอ้ เฮ้ยแก๊งคุณบีท
แก๊งคุณบีทเนี่ย
เออคุณบีท
เอ้ยผมว่าแล้วร้านแคมป์ไปตบ MVP แน่เลยเนี่ย <laughs>
ล้วงก่อนตายเออใช่ กลายเป็นว่าเราชิวจัด
แล้วคอมเตอร์ เอ้าเนี่ยอ๋อเนี่ยในเป็นหน้าสุดท้าย
โซลาสเตรนเจอร์โซลาราชา
โอเคเราชิวเลย เราโชคดีเกิดบน
มีหยกแป้งโอ้โห เฮ้ยมีหยกโดนตบยับเลยนะเนี่ย แค่ไอ้ตี้มีหยกเนี่ยมีแป้งเองก็ท้อไรโน่แล้วก็สเคิร์ฟโหโดนตบยับเลย แทบ
ทีเนี้ยเราต้องรู้แล้วว่าเราเกิด
คือ ตึงสุดคือมีหยกไงครับแต้มเขาอะแต่แบบน่าจะโดนตบยับจนแบบไม่ได้อะไรเลย แสดงว่าไปเจอต่อแก๊งลุงแม็กแล้วก็ไม่เอาไม่ได้ไปไหน
เดี๋ยวเราต้องรีบวิ่งไปที่บอสแล้วเราก็ไปซุ่ม แล้วก็ดูคนแล้วจังหวะนั้นก็ชาร์จยัดเลย
ฝากคนวีนะครับเดี๋ยวดินจัดการคน
ได้ได้ได้เดี๋ยวผม มีบัฟประมาณนี้
รถผมมอไซค์ผมซ่อมยังนะไม่ได้ซ่อมโอเค
เดี๋ยวดูมอเตอร์ไซค์ก่อน มีมอเตอร์ไซค์อยู่ เอานี่
ไม่จะขึ้นส่วนตัวเลยก็ได้นะครับผมไม่ซีเพราะมอไซค์ผมยังไม่ได้ซ่อมไงตัวแรงผม
ขึ้นรถเลย ได้ได้ไม่เป็นไร
แต่ผมไม่ได้ปรับอะไรเลยนะรถคันนี้
เรามีเวลานาทีหนึ่ง
มีแค่อะไรม่วงมั้ง มัน
เดิมๆยังขับยากเลยคุณโก
เลย มันค่อนข้างเบาๆครับ เฮ้ยโอ้โห
เราลงตรงนี้แหละ โอเคเรามาได้ไกลแล้วสุดละ พอแล้วอย่าขับเข้าไปเสียงดัง
อ้าวโทษครับ
นี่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 ขึ้นเต็นท์ขึ้นเต็นท์ขึ้นเต็นท์
เดี๋ยวนะ เขาเห็นผมปะเนี่ย น่าจะไม่มีมั้ง
เราไม่รู้ว่าเขาอยู่ฝั่งตรงข้างบนหรือเปล่า ถ้าเขาอยู่ฝั่งตรงข้างบนแล้วโผล่มาเนี่ยคือเราตุยเลย เรารอยิงบอสอย่างเดียวบอสมันตัวใหญ่ใช่ไหมเราก็ไม่ต้องโผล่ไปก็ได้เนี่ย
ขึ้นเต็นได้ปะ เขายิงนัวกันที่อื่นครับ
ฟาดกันแล้ว
ที่อื่นเฮ้ยโอเคหลัง
โอเค
เล่นแป๊บนึง
ได้ไงผมว่าแล้วอยู่ตรงอาร์ตนั่นน่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราอย่าตายพอเราอย่าตายพอ เรายิงบอสบอสเกิดแล้ว ฟาดบอสอย่างเดียวเลย
โอ้โหใครวะนะ คุณวีผมไปฮิวไม่ได้นะ
โอ้ยแรงตัวเนี้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยตายเลยเพราะมันไม่มีผลอะไรละ
อ๋อจบแล้วเหรอครับเนี่ย
โอ้ ยิงแรงจัดคนนั้นน่ะ
อ๋อเขาแยกกันไปก็
ขนาดมันถือปืนโล่นะเว้ย
ตีข่าวเสร็จไงครับเออ
ใช่ ฮาเซนมาอยู่ตรงนี้ด้วยตัวหนึ่ง
เออเขาอยู่คนเดียวอ๋อเขามาคนเดียวแล้วคนแล้วโด่งดังเพราะไปที่อื่นโอเค
พระจันทร์สีเลือด อืมแยกกัน
อืม
เป็น damage เรา
เอ้า อ่ะอันนี้ผมยังไม่ออกเลยเดี๋ยวต้องกดออก
ใช่ต้องกดดำเนินการต่อ
อ้าวผมกดออกไปแล้ว <laughs> ไม่ผมกดพับดำเนินการออกไปแล้ว โอเคงั้นผมต้องคงกดออกทีม
ต้องกดออกอะ
โอเค
ดำเนินการต่อแล้วก็ออกเลย
ผมต้องกดออกทีมอ่ะคุณวีมันออกไม่ได้เหรอ
ใช่เหรอมันเหมือนหายไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับหายไปแล้ว
<laughs>
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ่า
โอเคครับเจอกันก่อนหลัง ขอบคุณครับ นี่